แซ่บอยู่ครับ กล้วย ไหนเป็นไหนกล้วยปิ้งกันนะพี่รักเนาะ
กล้วยปิ้งครับผม
กล้วยปิ้งครับ เอาแซ่บไปใส่
เอาที่เขามากกับว่าเห็นเลย ถ้าบอกกันจังได
มันเนี่ยก็ยางตัวทีบแต่บอก มันก็อยู่ซึกเดียววะเขาบอกว่ายางมันยางอ้อม ศัตรูอยู่ ขึ้นน้ำแม่มาแม่มาเด้อ
อ่า
ถ่ายงานอย่างถ่าย รายการครับประมาณถ่ายงานครับถ่ายรายการครับ รายการมันก็เป็นงานได้แหละเนาะ วันนี้ไปลอยกระทงที่ไหนผมดูอยู่ครับผมเดือดร้อยแล้วมาบุนี่ผมเบิ่งนี่ผมเห็นงานแล้วจะทุ่มบ่ กินก็เป็นแบบไรคนมาเด้อครับพี่น้องมันเบิดแล้วกันล่ะผมก็ส่วนไปสั่นนั่นล่ะ แต่มันเบิดแล้ว แต่ว่าแซ่บอยู่ครับ แล้วกันกิ๊กดูนะครับ กิ๊กดูสงครามเพลงครับ ขอบคุณครับ ทุกคน กินข้าวยังครับสวัสดีพี่ปอมแปมนะครับสวัสดีพี่สาด้วยนะครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ
งานใดเนาะ
เจอกันมาใส่
ฮะ
มาเดี๋ยวมาทักทายพี่น้องแฟนเพลงแน่เนี่ย
ถักไอ้พี่น้องให้ชื่อเสีย
นี่นะครับเจซาร่าโมเมดซาร่านะครับ
สวัสดีค่ะ คือเนียนดีเถอะสู
เนี่ยนะ เจโมเมดซาร่า
ดูธรรมชาติอยู่นะ คนดูเท่าไหร่นี่
คนดู
400 กว่า
400 กว่าคน
400เกือบ500
วันนี้เราก็ตรงที่ไหนนี่เด็กผู้สาวใช่นี่เด็กครับผู้สาวครับ โมเมดซาร่านะครับ
ผู้เบาไปใส่ หิวหิวหิวอย่างมันมีอย่างกิน
มันเบิดแล้วขอกินเบิดแล้วเนี่ย
อ๋อ
เจซาร่าเขามี
สวัสดีค่ะ
นอกจากอเมริกาโน่เขามีอย่างอีกบ่
กินเลยแหละ
ที่ประเทศไทยบ่อ้วนนะครับพี่หลัก
ผลไม้ไงลูก
เอาผลไม้ไหม
เอาอยู่ครับ
กินหมดแล้วค่ะกล่องนึงค่ะ
มันได้น้อยเดียว
เรากำลังจะถามว่าผล
หมดไปแล้วค่ะกินคนเดียวได้ค่ะ
กินคนเดียวเนาะ
ข้าวไม่กิน
พี่ว่าจริงๆหนูกินข้าวไปเลยก็ได้นะ
แซ่บครับ พี่รักผมแบบอิ่มมากผมอิ่มข้าวแต่ผมไม่อยากกินข้าวแบบผมอยากกินแบบ
แซ่บบ่คะ
ผลไม้
บิวไปใส่ครับ
ไอ้
อิ่ม
เบลน่าจะอยู่บ้านนะครับผมไม่ให้มาน้ำดอก
อีลาเบลเดล่า
<laughs> สวัสดีครับพี่ทุกคนเขาเอินว่าส่งลูกสาวสกิดแม่
อันใด ใจ
ขอบุญเก่า บุญเก่าเนี่ยครับที่จริงแล้วผมแต่งแค่ไม่ถึง10 นาทีนะเพลงเนี้ย แต่งขึ้นแป๊บเดียว
เดี๋ยวมีแอปเปิล
เขียนปุ๊บปั๊บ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 แต่ผมเขียนให้แฟนเพลงผมครับเพลงนี้ให้แฟนคลับผม เขียนเพลงนี้ให้แฟนคลับผมนะครับ
เริ่มแล้วเหรอคะ
จ๋า
เริ่มแล้วเหรอคะ
ยังสิคะคุณเดี๋ยวให้เขาเปลี่ยนชุดก่อน
คุณ ตอนนี้คุณแจ็คชุมแพหายไปไหนก็ไม่รู้
หนาขึ้นลำเพื่อนเลยค่ะ
ดูดบุหรี่ค่ะโอ้เดี๋ยวนางก็มา
เอาเหรอคะ
แล้วก็ไอ้ที่แค่ๆนะแล้วก็ดูด
ก็ ผมว่ามันสิเป็นวันนรกอยู่เนี่ย พอหนามันจะได้มันไออยู่วะเศร้า สวัสดีครับ
เธอไปอยู่ไปหาว่าเขา
บอผมบอกวิธีแบบแซกก็เป็นเพื่อนผมนะครับเรา ด่ากันได้นะครับ
เราหยอกกันได้
ไม่ได้หยอกครับเอาจริงครับ
โอเค
แซกชุมแพก็
อืม
เขาตอนนี้เขาเดินนอัวรอบสตูแล้วครับ
อืม
พี่ครับวันนี้วันเกิดหนูอวยพรให้หน่อยค่ะหนูชื่ออะไรคะ
ไม่เชื่อ
พี่จะได้เรียกชื่อถูกลองเพลงหมาวัดให้ฟังหน่อยเอ้ยนี่เพลงนี้ผมกับแต่งตอน
เล่าสิเล่า
ขับรถส้นหมาเนาะเพลงนี้เนาะ
เออเลิศ
ขับรถมันมีประวัตินะครับเพลงนี้แต่ว่าก็มีความรู้สึกดีๆนะครับผมกับเพลงนี้อยู่นะครับ ขับรถส้นหมาก็เลยได้เพลงนี้มากนะครับ ตอนนี้ก็น่าจะ100 ล้านแล้วเนาะ100ไปร่วมไล่ลิก
เกินแล้วมั้ง
MV
มาวัดบอก
ครับ100 ล้านแล้วนะครับ
โอ้พี่น้องทำไมแอร์เย็นจังเลยอ่ะ
MV บวกไล่ลิกก็น่าจะ100 ล้านตัวไล่ลิกบ่น่าเชื่อว่ามันติดฮอด80 กว่าล้าน
ไรเลข86ครับ
ไล่ลิก 86 ล้าน MV อีกประมาณ20
อุ้ยแอร์เย็นมากเลยอ่ะ
ล้าน
แอร์เย็นมาก
นี่ไงดูพัดลมสิตอน
คือแต่ก่อนยอด
ลดได้ไหม
YouTube มันเยอะมากนะครับ
เดี๋ยวนี้กว่าจะได้แต่ละร้านนี่คือยากมาก
เมื่อนี้กับวันเกิดผมครับซื้อ เอียงอ่ะ อีลืมจึมปี โอ้ย ผู้ใดตั้งซื้อให้เนี่ย
ซื้ออย่างนะ
อีลืมจึมปี
อีลืมจุ่มปี
โอ้ยมันคือสุขสันต์วันโอ้ยวางไหนวะ
เอื่อย
สุขสันต์วันเกิดเด้อครับผม อันอีลืมจึมปี ขอให้อีลืมจึมปี
โลกเป็นตะย่าน
มีความสุขหลายๆครับ สุขภาพร่างกายแข็งแรงเด้อครับอีลืมจึมปีครับโอ้ยเอาขอบคุณครับผมครับ ตั้งพยางค์สองพยางค์กับพ่อแล้ว อีลิมจึมปี โอ้ เจ้าสิเก็บไว้สิเจ้าล่ะเจ้า
หมอกันสิให้มันอยู่เรียบเป็นเรียบเป็นร้อยตัวเวลาปีมันจะปีง่าย
ครับขอบคุณครับขอบคุณ ผมก็อวยพรไปแล้วเด้อครับอีลิมจึมปีครับผมก็ ขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงครับอีลิมจึมปีครับ
พยายาม
ยันหลงอะนะเวลา
ได้
ชื่ออีลืมจึมปีปีเอาละ ผมสิงงไปนะมันสิอัดเพลงมาได้ กัดสุขสันต์วันเกิดด้วยครับผู้ใดเกิดมาเนี่ยกัดสุขสันต์วันเกิดนะครับ สุขคน เอฟเสือต่อได้ปะเนาะ
เขาให้มากขึ้นกันมาเลย
อันนี้เสื้อพี่โตโน่ครับ เขาให้ผมมาผมก็เลยใส่ครับพี่โน่เอาให้ครับเพลงนี้เสื้อตัวนี้ ผมก็เลยใส่ออกรายการเลย ลำเพลิน อวยพรให้น้องหน่อยครับพ่อป่วยโอ้ขอให้ คุณพ่อนะครับหายป่วยเร็วๆเด้อครับสุขภาพแข็งแรงคือเก่าเด้อครับผมเศร้าเจ็บเศร้าไข้เด้อครับ ขอให้เศร้าเจ็บเศร้าไข้เด้อ เฝ้าสวงเฝ้าเศร้าไว้ๆคุณพระรักษาเด้อครับผม
ปานใด
รอชม MV ครบซ้อนโอ้ ม่วนครับ MV เพ่งเนี่ยเพ่งกับมัน ตีกันเบิดเรื่อง MV ยังตีกันเบิดเรื่อง แก้มออกละ ผมเป็นคนไม่แก้มแต่ละอยู่แล้ว ครับผมไม่แก้มเนี่ยแสดงว่าลำเพลินตัวปลอม แต่ถ้ามีแก้มก็คือลำเพลินตัวจริงนะครับ กินอ่างคนซื่อนี่แหละ งานของเก่าละครับ ถ้าไม่มีแก้มคือ ไม่ใช่ลำเพลินตัวจริงนะครับ ติดข้อในแม่กินมาเอื่นมา แล้วคะ ของเขาโอ้ ลอยกระทงผมถ่ายรายการอยู่ครับมันจักสิเได้ไปลอยย่ำไหนดอกครับ ถือลอตเตอรี่สิจ้างมาแหละอยู่บันโอ้ขอบคุณหลายๆครับผม
ทำไมวันที่2มีแต่คนไปรายการวะ
ช่องแล้ว วันที่สองที่ไหน
จิกงูแต่งพิกกี้
วันที่สองเรามีรายการไหมเนี่ย อันเจสละ
วันที่2ไม่มีพี่เพิ่มมีวันที่1ค่ะ ถามพี่บีก่อน
อย่าว่าน้องอย่าว่าน้องไม่ว่าน้องนะ
กินด้วยจางมาแม่มาแม่
แม่
อืม
วันที่สองอ่ะเรามี
ครับ
เราเริ่มกันได้กี่โมง
รักที่สุด น้องเบลหาครูร้อย
7 โมงนะ เอ้ารายการเดียวกันเหรอ
น้องเบลอยู่บ้านเนาะไม่เห็นมานำดอก
ไม่ของ ออลิน sound check กี่โมงอ่ะ อืม
โอ้ยสม
อืม เราค่อยไปเน็ก
ขอบคุณครับ
เน็กประมาณกี่โมง ไม่7 โมงนะ
ยังงานยังเนี่ย
เพราะว่า
ไปกลางบ่
เออเขาได้เพราะพี่ตุ้ยอยากจะให้หนูแก
เพราะว่ามันจะบอกข่อยไว้จะบอกโทรศัพท์เนี่ย
อืมที่ตึกเหมือนกัน
ครับยังจะปลาแอปเปิ้ล
ค่ะ อ๋อแล้วก็ต่อด้วยเน็ก
ครับขอบคุณครับขอบคุณมากครับ
ไม่เห็นนะ
แล้วก็เป็นเน็ก
FC พัทยาคิดถึงจ้าครับขอบคุณครับ
โอเคค่ะ ค่ะค่ะ
คิดหนอดด้วยกันครับว่างๆจะไปเล่นอยู่ครับให้เขาจ้างกันครับ
หนูเข้าอะไร
อันเขาบ่จ้างก็จะไปเล่นเชสลายาหยอดตาเขายังมีอยู่บ่
อืม
หยอดให้ตาตื่นนะรู้สึกว่าตาว่าตื่นป่ะ ตาหลับป่ะ ปกติมือมันเป็นมือเห็นงานน่ะเนาะ
ไม่ได้งานจ้ะ
เอาเพิ่นคือเบิ่งได้ป่ะ ได้เห็นงานกันบ่เนี่ยหรือว่า
มันเป็นกะมาค่ะเป็นงานเป็นงาน
วันนี้เป็นแบบลอยกระทงด้วยไงพี่เฮิร์น
work for
เป็นยังไงลอยกระทงถามที่ใครมีที่ไหนเป็น
ใครมือเว้ยโอ้ย หลุดปากทั้งกินทั้งหลุดปาก
อืม
ทั้งกินทั้งบอก เราบอกหยอดเลยบอก
อ้าวคอยอยากเอา
ตั้งแต่เราคอยเครื่องกินทั้งบอก อันกินหมากเล็บแมวว่าจะส่งมันมีอยู่บ่หมากเล็บแมวซุมื้อนี่
อ่ะถ้ามีปลากับซิมี่หอยเล็บแมวน่ะ
โอ้ของแสบหากินยากเลยนั่น
อย่าว่าเด้อหมากไม้เทวดาได้นั่น
มื้อนี้เขา
มีคอนเทนต์หรือเปล่าเนี่ยตอนเนี้ย
หยุดงาน
เขาเต็มไปหมดเลยเขาส่งในกลุ่มศิลปินอะยก
เนี่ยมีหรือยังนี่มีหรือยัง